สวัสดีครับผมอยู่เคียร์คุงจะมาเล่น
จี๊ดจี๊ดเอ้ย ไม่ใช่จีจีด้วยเออลืมลืมอ่ะต่อต่อต่อ
มึงเป็นนกเหรอ
หนูจีจีมันคือหนูนกมันร้อง bird bird ไอ้
แล้วผมอยู่เคียร์คุงจะมาเล่นไมค์ครับลักกี้
bird หน้ามือ
เบอร์หน้ามึงอ่ะ
โอ้ยนี่นี่วันนี้เราเปิด lucky block อะไร
อ่า diamond เออเดี๋ยว
diamond ถูกไอ้นี่นี่วันนี้เรามาเปิด lucky block diamond กัน lucky block blood กันนั่นเอง
รู้นะบัตรอะไปแบบยุงมาดูดเลือดไงแล้วบัตรมารู้นะ
เออว่ะเออไอ้นี่ก็คิดได้ไงวะกูไม่ได้คิดเรื่องนี้เลยเนี่ยโอเคแล้วนี่เราก็มาเปิด lucky block diamond กันอีกรอบนึงนะครับก็คือแบบว่าจากคลิปที่เราที่เราเปิด lucky block ไปคือมันไม่สัตว์จะพอมาเป็น lucky block ใหม่ไงเออกูจะพูดรู้ไปไหนวะเนี่ย เอาเป็นว่าคือมันคือ lucky block ใหม่แล้วผมอยากเปิดอีกแค่นั้นแหละแล้วนี่นะครับแล้วก็ไอ้
แล้วก็มา
กูตกรูมึงไม่ดูเลยกูเลย วันนี้เราสู้กับตัวอะไรบอย
ยุง
ใช่แล้วครับนี่เราสู้กับยุงกันนั่นเองก็ขอบอกไว้ก่อนนะว่ายุงกับแมงวันไม่เหมือนกันนะทุกคนคือยุงมันดูดเลือดแต่แมงวันไม่ได้ดูดเลือดแมงวันมันตอมของเน่าของเสียนะครับแต่บอลบอกว่าแมงวันกับยุงเนี่ยมันเหมือนกันมันเหมือนกันตรงไหนวะ
อะ กูกูพูดตอนไหนวะ
ก็ตอนนั้นที่มึงบอกอะไรยุงยุงกับแมงวันนี่แหละ
กูยังไม่ได้พูดกูพูดว่าอยู่กูมึงบอกว่ามึงบอกแมงวันตอมของเรากูบอกว่าตัวมึงไงเหม็นอ่ะกูยังไม่ได้พูดเลยว่ามันเป็นชนิดเดียวกัน
มึงพูดจริงๆอันนี้จริงๆ อะไรวะ จำได้ประมาณนี้แหละเออช่างมัน
มึง มึงมั่วมั่วมึงมั่วเลย
<laughs> มาวาง lucky block diamond เลยมาวางเลยโอเคพร้อมยังพร้อมแล้วก็เริ่มเปิดเลยเปิดมาได้เป็น
เอาละ
pickaxe diamond ย่า
ตันก่อนเลย
โอ้โห damage สิบเอ็ด <laughs> God pickaxe diamond <laughs> บอยบอกไว้ก่อนนะว่าบอยอย่าเอาไอ้นั่น axe มานะ axe เสียฟ้าจาก diamond นะคือมันตีแล้วมันของหายบอกบอยไปก่อนนะเออเผื่อทุกคนไม่รู้
ไอ้ spoil อ่ะมันจะ spoil
อ้าวโอ้โหคนมันรู้แล้วแต่คลิปที่แล้วแล้วไหมนี่นี่ อะไรอ่ะฮะ อะไร blood gem เลือด gem ฉันจะเอาเลือดนี่แหละมาทำดาบกับเกราะ
คลิปนี้ไม่คลิปนี้ไม่นับทองนับเพชรเนาะเดี๋ยวจะแบบเหมือนคลิปที่แล้ว
ใช่ไม่นับไม่นับ มัน craft ไม่ได้เหรอเดี๋ยวก่อนนะ อ้าวมึงเป็น blood gem แต่มึง craft ของไม่ได้โอเคเลยมาต่อไปอันนี้เป็นไข่มังกรเตงเขาให้ไข่เตงเอ้ยเขาให้ไข่เตงนะ
เอาไปทอดไข่ดาวกินดีกว่าไหม
<laughs> ไข่ไข่ของเราเอง <laughs> ไอ้นี่นี่
เฮ้ยพูดอะไรสองแง่สองงามมารักอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้มันเป็นบล็อกธรรมดาเลยเราจะเปลี่ยนชื่อให้รูหรูหราทำไมวะเออกูงงเลยเนี่ยอันนี้เป็นโอ้โหไม่ต้องการ เฮ้ย
เหมือนมึงเลย
อันนี้เป็น purple blood pickaxe อืมแน่นอนว่ามันดีกับ pickaxe diamond อยู่แล้วแหละมันขุดโดนไหมเนี่ยลองขุดดูสิเออ เออเอาแบบว่ามันมันก็ไม่ต่างจาก diamond เท่าไหร่ทุกคนมันก็ขุดมาพอน่ะมาว้ายเอาอะไรไอ้ damage เท่าไหร่อ่ะฮะ
สามร้อยยังไงล่ะ
โอ้โหสามร้อยแล้วกูไม่มีเกาะอ้าวแล้วทำไมกูล่องหนวะเออกูล่องหนอยู่ด้วยป่ะไอ้อ้าวตกลงกูล่องหนอยู่ด้วยป่ะเนี่ยเอ้าหายล่องหนแล้ว
มึงลองหนมึงมึงลองหนตอนแรก
อ๋อกูถืออะไรเพราะล่องกูถือล่องหนเพราะอะไรวะ อ๋อเพราะกูใกล้ตัวมึงนี่ไง
จิตใจ จิตใจกูว่าแบบ
กูอยู่ใกล้ตัวมึงเลยหาตัวอ๋อโอเค มึงให้ buff กู
อ๋อ
อันนี้เป็นแอปเปิลเลือดอะลองกินดูสิ
เอ้ยมันรู้มันรู้เลยตอนนี้มึงเบาเลยมั่งเออแต่แหละ
อ่ะไหนมึงตีกูมาดิอ่ะไหนข้างหลังข้างหลังตีมาดิตีมาอ้าวก็ยังตายไปดีโอเคมามาหาอีกรอบมันคิดถึง
มึงจะเข้ามาอยู่กูทำไม
คุณเร็วสิ คุณเร็วตัวเองเขาจะออกไปจากที่นี่เขาจะช่วยตัวเองเองมาต่อไปซึ่งไอ้ diamond เนี่ยคือมันจะเปิดได้ของใช้ทุกคนคือแบบกว่าจะได้ของโหดออกมาน่ะอืมนั่นแหละมันลีลาโอ้โหตีบอสให้หน่อยเออไม่ใช่บอสสลามดาบเพชรโอเคของเยอะแยะแต่มึงให้ดาบเพชรกู
ฮะ
อันนี้ diamond เออยังไม่เคยได้นี่หว่าไอ้ก่อก็ถามว่ามันโหดมันก็ได้อยู่ทุกคนแต่มันอ้าว ฮะแล้วทำไม slime มาอยู่นิ่งกูตกใจนึกว่าค้างอยู่
ฮะ
slime มาอยู่นิ่ง
กู กูกูตกใจมึงมึงเงียบเหมือนกูหลุดอะ
<laughs> ไอ้นี่ดิอันนี้ได้เป็นเหล็กอ่ะเอามาแล้วกันเอามาบวกเลยครับทุกคนยังไม่เคยบวกเลยมา
บวกละบวกละบวกต่อยกูเลยปะ
ได้เป็นกล่องสามสิบบวกกูมาถึง lucky block หู
อ๋อโอเคแล้ว
บวกปุ๊บได้ได้กรอบปั๊บเลยไหนมาตีกันสิตัวเองไหนตีดิมาอุ้ยอุ้ยไอ้กล่องกูแตกยายายาไอ้นี่โอ้โห
อยากให้อยากให้ตีเหรอแต่กูตีไม่เหรอ
เฮ้ย มาต่อไปอันนี้เป็นอะไรยังไม่เคยได้เลย paper กระดาษสำหรับเขียนเอ๊ะไม่ได้เขียนมันอ่านว่าหรออ่านไม่ออกมันคราฟของไม่ได้ทุกคน emerald ไม่เอารองเท้า ultimate boot หู ใส่แล้วบินได้โอเคแต่มันแตกได้อะทำไรอะไร
กำลังคิดอยู่เพราะว่า เกาะไหนมันโอพีบ้าง
look up อ้าวมองนานเนาะอ่ะกูเปิดข้างบนให้นี่
กูดูกูดูของกูดูของ
ได้อะไรอ่ะได้ดาบมาฮู้ได้ดาบ damage เก้ามาของมึงอ่ะกูเอาเลยแล้วกันเนาะขอบคุณนะน่ารักที่สุดไปก่อนจะแตกอย่า <laughs> ไอ้นี่ดิ
ขโมยของกันอย่างนี้เลยเหรอยังไม่ได้ให้เลย
เออก็กูจะเอาอ่ะ <laughs> damage เก้าเอง
ทำไมเป็นคนแบบทำไมเป็นคนอย่างเงี้ย
อันนี้มันบอกว่าถ้าเราใส่เราจะบินได้เหรอโฮโฮ set bonus ก็คือถ้าใส่ครบเซตเหรออันนี้ผมไม่แน่ใจนะเอออันนี้เป็น shovel เลือดอ่ะขุดแล้วจะมีเลือดไหม โคตรกากเลยอ่ะกูให้คืนบ้าง damage เก้าเอ้ย damage หก
โอ้แล้วมาแลกกันอย่างเงี้ยไม่แลกเลย
อันนี้ damage สามร้อยนี่ไงไหนไอที่บอยมาตีตอนแรกอุ้ยรอบเดียวแตกครับทุกคน
เอาแตกเลย
เออก็ก็เรื่องของมึงไม่ใช่เรื่องของกูก่อนมึงไม่ใช่ก่อกู อะไรหรออะไรหรอฮะมึงอะไรฮะอ้าวเออ
มึงจะมาทำมาเกี่ยวกับแกแล้วกูอยู่ระยะไกลๆอ่ะมึงทำมึงเข้าใกล้กูไม่ได้นะ
อ้าวเหรอแย่แล้วไอ้โอ้โหมันตีไกลจังวะเอ้ยพอละโอ้อะเกาะ
นะ กูทำ แตกแล้วเหรอ
โอ้ ยเกาะสุดโหดกูลงเอ้ยกางเกงกูไอ้โอ้โห
มึงมึงกูรู้ว่ากูว่าอะไร
อันนี้โกดโบฮะอะไร
มึงรู้ว่ากูว่าอะไร
พูดว่าอะไร
เกาะมึงนี่ไม่ใช่เกาะกู
อ้าว <laughs> ไอ้นี่ดิแต่เมื่อกี้ skeleton มันยิงโคตรโหดอะบอยมึงเห็นไหม
เห็นละมึงอย่ามาอย่ามายุ่งกับมันนะ
แบบปั๊บปั๊บปั๊บ เอออันนี้อ่ะกูให้คืนดาบที่กูเปิดได้ให้มึงอ่ะข้างหลังน่ะให้คืนแต่ damage ห้านะ
โอ้นี่มันไม่ไม่ไม่เท่าเทียมเลย
นี่ไง shovel ที่บอยบอกใช่ไหม อันนี้มันเป็น magic staff นี่อ้าวมึงใส่ก่อดิมีก่อไหม อ่ะไอ้อ่ะกูตีมาแล้วกูตายอ่ะเอา
What the fuck
ไอ้ god ไอ้ god diamond battle axe คือมันถือแล้วมันได้ไอ้นั่นนี่ strength อ่ะความแข็งแกร่งอ่ะเออ เพิ่งเห็น
เคเคเค
มึงเห็นไหม
กูก็เพิ่งรู้ที่มึงพูดอ่ะ
เอออันนี้คืออะไรอ่ะเออไม่รู้ทิ้งไป
เขาใกล้หมดแล้วนะตัวเอง
เหลือกี่กล่อง
ยี่สิบกับยี่สิบ
กูเหลือสามสิบกับสามสิบ <laughs> โอเค
โอ้ค่ะ
มากูเก็บเพชรเก็บทองเลยแหละมาบวกไปเลยยี่สิบกล่องเอ้ยเอาสิบกล่องพอเดี๋ยวกูโดนด่าอ่ะสิบกล่องทุกคนกล่องบวกมา อีกล่องบวกกล่องแรกดาบเพชร damage หนึ่งร้อยขอบคุณ
มึง
อันนี้เป็น lucky potion
กูได้ลาปิดมาหกสี่บล็อกเลยวะเนี่ย
โอเค lapis นี่เอ้ยไม่ใช่ lapis โอ้ย lucky potion ไหนได้เลยพูดผิด
ฟังกูพูดแล้วมันพูดตามเฉยเลย
เฮ้ย speed ดีโอเคอันนี้สาร speed อ่ะเอาไว้ก่อน เฮ้ยพอบอกแล้วของดีปั๊บเลยอ่ะก็หนึ่งร้อยบวกเนาะอันนี้เป็นเอ่อสมุด book อีกแล้ว ไอ้ไอ้จะไม่ทำอะไรมือเลยนะมันมาตีกูทำไมนี่ดิ
เห็นแบบหมั่นไส้ไงบอกว่าของดีนะ
อันนี้เป็นแอปเปิลอ๋อแอปเปิลที่บอยกินนี่ป่ะโอ้แอปเปิลที่บอยกินโคตรโหดทุกคน
ไปตีก่อนแพ้
เออเออเออเอ้ยกอดแตกกอดแตกไอ้ไม่อยู่แล้วไม่เห็นตัวสิไม่เห็นแล้วสิ
มิสเตอร์ทีคุณ
ไอ้ พอพออ่ะเปิดต่อเปิดต่อ
ยา
มาเปิดต่ออันนี้รองเท้า speedy โอเคมีแล้ว ขนมปังขนมปังถามว่าได้อยู่มันก็ได้อยู่ทุกคน นี่ไงได้มาแล้วบอยจ้า บอย
เยี่ยมเล
บอยไอ้กูตีไปไอ้ขวาเนี่ยที่มันตีแล้วของหายทุกคน
ย เยี่ยมเลย
ก็ได้มาแล้วนะช่วยไม่ได้นะตัวเอง เดี๋ยวถ้ามันได้ขึ้นมากูกรี๊ดแตกเหมือนกัน แต่มันแต่คนใหญ่บอยมันไม่ได้หรอก
คิดคิดดีนะคิดได้ใจเหรอได้ใจครับได้ได้ใจแล้วเปล่าให้พูดอีกรอบ
อันนี้เป็นแร่ slow อะไรเนี่ยมี slow แล้วก็ speed
จริงกว่าจริงๆกว่าจะได้แล้วกว่าจะเงียบไปก็ได้นะ
อ๋อเหรอถ้ามึงได้มึงก็อวด
กูเป็นผู้ที่ กูไม่ใช่ผู้อวดนะอย่าลืมนะ
อ๋อเหรอเหรอเหรอโอ้ยอยากโดนตีที่หน้าจังเลยมึงขอตีที่หน้าได้ป่ะยังไงมันก็ไม่มีหรอก
เดี๋ยวเดี๋ยวก็รู้เดี๋ยวก็รู้เดี๋ยวก็รู้เดี๋ยวเจอกันตอนเดี๋ยวเดี๋ยวเจอกันตอนแจกของเดี๋ยวกูจะช่วยให้มึงดู
เออเดี๋ยวก็รู้ เออเดี๋ยวเจอ เอ้ยโอ้โหใส่น้องโหดก็เดิมเออเอาเป็นว่าถือเราถือเราของหัวแค่ไหนอ่ะเรามีแค่แอคเดียวก็คือแบบของหายแบบจบเกมเลยรู้แค่นั้นแหละ
รู้เปล่าถ้าเรามีช้อนเราสามารถสะท้อนได้ด้วยนะ
หรอ
เออแล้วของมึงหายได้เลย
ไม่น่าได้อันนี้ med kit เขาบอกว่าถ้าเรามีเกตมินิโทเล่คือเราจะได้ buff อ๋อ regen หัวใจโอเคมีอะไรที่ใช้กันไหมอ่ะไม่เอาแล้วทุกคน
แค่หมดแล้วนะ
มายี่สิบกล่องสุดท้าย เอ่อ ธนู ธนูยังไม่ได้นี่หว่า มันก็เป็นธนูธรรมดานี่แหละเห็นไหมธรรมดาปะวะ
หืม
เออก็ธรรมดาแหละทุกคนไหนบอกอันเนี้ยไอ้นี่ที่มึงยิงกูเหรอฮะมึงโอ๊ยฮะมึงอะไรฮะ เออตายไปไม่รู้ซะว่าใครเป็นใคร skeleton บอยขอลองยิงหน่อยธนูธนูพิฆาต
อะไร
อ้าจะหลบทำไมขอยิงให้โดนกันสิไอ้อย่าหลบ เออโดนไปที่เน้นด้านหน้าโอ้โหกระเด็นไปโคตรไกล <laughs> อันนี้ก่อสายลุงผมยังไม่เคยได้เลย
จะไม่ตายนะ โอเคหมดแล้ว
เออโอ้โห ก่อสายลุงมันโหดปะวะไม่รู้
หมดแล้วหมดแล้ว
เอ้ย เออสิบห้ากล่องแล้วอ่ะเอ้ยเดี๋ยวสิกูเปิดอยู่นี่นี่โอ้ยถอดออกก่อนมันโอ้โหแล้วมันจะตีกล่องกูแตกนี่ว่ะกูว่ามันมาตีกูไอ้นี่นี่
ของมึงนี่ไม่ใช่ของกู
มาสิบสามกล่องแล้วตัวเองให้กำลังใจเขาหน่อยจี
เอ สู้ๆนะไอเวน
อ้าวไอ้นี่อ้ายอ้ายโอ้โอ้ยโอ้ ก็คือว่าถ้าเราใส่กล่องนี่คือโอเค เนี่ยเห็นไหมทุกคนไปทานเป็นแบบชุดเกราะตั้งโชว์มันจะเป็นแบบนี้เลยเออ มา
จะติดบัฟอะ
ถ้าเราใส่เกราะนี่ใส่เอาบอลก็จะของสลับโอเค
แต่แต่อย่าลืมนะว่ากูมีระยะตีไกลโคตรๆเลย
เออเหรอเหรอก็แค่ตีไอ้ไอ้
เนี่ยก็ตีก็ตีตั้งแต่ตรงเนี้ย
กูรู้แล้วไอ้นี่นี่โอ้ติดในน้ำอีกสี่กล่องสุดท้ายตัวเอง
เก็บหมดหนึ่ง
อ่ะหมดแล้วเตงเตงหมดแล้วใช่ไหม
หมดแล้ว
โอเคครับเดี๋ยวเราก็จะขอสู้กับบอสอะไรนะยุกกันเลยดีกว่า
โอเคตอนนี้จะขอมาสู่บอสเสร็จแล้วก็จะลืมกด subscribe ช่องผมยูทูบชั่นเฮ้
บอกไปก่อนนะว่าเดี๋ยวผมจะไม่ใส่กล่องสู้กับบอสนะเพราะว่าเราแค่กินอันเนี้ยมันก็โหดแล้วแล้วก็ส่วน lucky potion เนี่ยผมจะเก็บไปสู้กับบอสแล้วกันโอเคมาพร้อมยังมากิน buff เลย ผมแบบไม่ใส่กล่องผมก็คงชนะบอสเลยนะมา
กูว่ากูว่าเมียเปิ้ลมึงมึงขิงมาปะ
เออก็ใช่ไงมาพร้อมยังอ่ะ อ้ายทำไมตัวเองมีอันเนี้ย อ่ะ
ก็บอกแล้วก็มีก็ไม่ขิงก็ไม่ใช่ชอบพูดอวด้แล้ว
เอ ย
ถ้าอวดแล้วมาแพ้นี่กูว่าเป็นอะไรที่น่าอายมากเลยกูก็เลยไม่อวด
เอ้ยเชอะ โอเคมาพร้อมยัง
เอาละ
ถ้าพร้อมก็ไปกันเลยมาไหนบอสจะโหดแค่ไหนกันอ้าวโอ้โห
ระวังนะมันระวังมันสะท้อนของมึงหายนะวิ่ง
โอ้โห ทำไมทำไมอยู่มันประกาศในวะเนี่ยโอ้โหว้ายอย่าไปเข้าใกล้ฟ้าผ่าทุกคนเลยของหาย ใครเอาใกล้ฟ้าผ่าเลยของหายกูบอกเลย เออโอเคฆ่ายุงเรียบร้อยแล้วยุงแม่งกากที่ผายเลย
นะ เวลาของมือกูเลยสินะ
เออเอาจริง
เกมนี่มันวัดกันที่ว่าใครจริงใครก่อนแพ้
เอาจริงนะยุงมันควรบินเร็วเนี่ยเออเนี่ยบินช้าไปไหนคือในชีวิตจริงแบบกูตกไม่ค่อยโดนอ่ะบินมึงจะบินเร็วไปไหนนั่นแหละเดี๋ยวต่อไปสู่แล้วทุกคนโอเคตื่นเต้นแล้วอีมากิน buff ก่อนสักครู่สักครู่ โอเค กินแล้ว
มา
มาพร้อมยัง
งำงำ
พร้อมยัง
เอาละ
ถ้าพร้อมแล้วก็มาเลยอ้าย เยอะอ้ายบอกกูได้
ของกูหายโอเคของหายของกูจบแล้ว
อ้าว อ้าวของมึงก็หายเหรอ
ใช่ใช่
อ๋อแต่กูไม่ตายป่ะ
กูก็ไม่ตาย
เอา เอาเออ search ค้างเออ search ค้างแล้วเอา
เอาขาไปเลย
เออเอาอะไรเนี่ย
เอาอ๋อติดมันหยุดอ๋อเราเราอยู่ข้างล่าง
อันนี้ search ยังค้างอยู่ทุกคนอ้าว
กูเอาขาไปแล้วอ่ะ
เออค้างเหมือนกันก็ถือว่าเราก็เสมอไปแล้วกันนะเพราะว่าแบบปั๊บมันไม่หายบอยปั๊บทางซ้ายมือเราอ่ะเออ แต่ว่าคลิปที่เราโอ้ไม่พูดดีกว่าเดี๋ยว
อ๋อ
spoil เออกูลืม <laughs> เออโอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ก็เสมอไปนะครับส่วนบอสก็ชนะไปเช่นเคย <laughs> คือเราตีรวมพร้อมกันแบบเราใจตรงในตัวเอง หรือมันสะท้อนวะไม่รู้เหมือนกัน
กูตีพร้อมกัน
เออน่าจะตีพร้อมกันแหละ
มึงคิดใช่ไหมถ้ากูไม่กินบัฟไปที่มีหัวใจขึ้นอ่ะกูแค่แอบเดินหนีไปข้างแล้วกูจ้วงหลังเลย
นั่นแหละคือคิดอยู่ว่ากูจะหายตัวเดียวมันคือไม่ใส่เกราะไงเออก็เลยก็เออใส่ใส่เกราะไปเถอะนั่นแหละให้มันเห็นไปเออสรุปก็แบบเป็นแบบนี้แหละ <laughs> ทุกคน
ก็สำหรับคลิปนี้ผมชอบหนึ่งไลค์ช่องผมในช่องในคลิปหน้าบ๊ายบาย